สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกของพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลสามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ เก็บ สาม คะแนนที่ต้องการได้สำเร็จ และรวมไปถึงในพื้นที่ยูโรปาลีกด้วยนะฮะนี่ที่ดูเหมือนว่าเอเวอร์ตันจะลำบาก และก็ไม่แน่นะครับว่าสเปอร์อาจจะไม่ได้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในประเด็นคลิปนี้นะครับ ฟังกันจบครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้ ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆจากทาง Eka Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ นั่นคือ
รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ แรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime running light อัพความสบายด้วยห้องโดยสารสีดำสไตล์สปอร์ตตกแต่งสีเงิน ปลอดภัยขั้นสุดด้วยถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตนเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
ขอไม่มองใคร
เริ่มกันนะครับ เรื่องของลิเวอร์พูลกับเมื่อวานนี้ไปเยือนถิ่นของเบิร์นลีย์ครับ สุดท้ายพวกเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับทำได้ตามเป้าหมายนะครับ แม้ว่ารูปเกมในช่วงแรกก่อนจะได้ประตูขึ้นนำเนี่ย รูปเกมภาพรวมดูตะกุกตะกัก เพราะว่าตลอดทั้งเกมยิงตรงกรอบได้เพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น แต่ สาม ครั้งนั้น เปลี่ยนโอกาสเป็น สาม ประตูได้ สาม คะแนนที่ล้ำค่า หงแดงชนะรวด สี่ เกมเป็นหนแรก และถีบตัวเองขึ้นไปรั้งอันดับที่ สี่ เป็นหนแรกในรอบ สาม เดือน หรือหนแรกตั้งแต่ในช่วงวันวาเลนไทน์ครับ สถานการณ์หลังจากจบเกมเมื่อคืนนี้ที่ชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ อันดับ สาม ครับ เชลซี มี หกสิบเจ็ด แต้ม ผลต่างประตูบวก ยี่สิบสาม นัดหน้าเยือนวิลล่า อันดับ สี่ ครับ ลิเวอร์พูล หกสิบหก แต้ม ผลบวก ยี่สิบสี่ นัดหน้ารับมือคริสตัลพาเลสที่แอนฟิลด์ อันดับ ห้า ครับ เลสเตอร์ หกสิบหก แต้ม บวก ยี่สิบ นัดหน้ารับมือสเปอร์ที่กำลังมีลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีก ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของลิเวอร์พูลครับ ไม่ต้องไปพึ่งใคร นัดสุดท้ายเตะกับคริสตัลพาเลสที่ไม่มีแรงจูงใจใดๆแล้ว
ลิเวอร์พูลได้ลงเล่นต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองครับประมาณ เก้าพันห้าร้อย คน รับมือพาเลส เล่นต่อหน้ากองเชียร์ ไม่ยากครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ ถ้าเกมหน้าลิเวอร์พูลดับพาเลสได้ เท่ากับว่าโอกาสจะไปเตะฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมุมที่หงแดงชนะแล้วไม่ได้ไปครับสองสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน หนึ่ง เชลซีชนะวิลล่า ไม่ว่าจะสกอร์ใดก็ตามทีถ้าได้สามคะแนนนะครับ สอง เลสเตอร์ปูพรมถล่มสเปอร์ ห้าประตูขึ้นไป ตรงนี้จะทำให้ลิเวอร์พูลพุ่งชนกับความผิดหวังนะครับดังนั้นตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในกำมือลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลกำลังจะได้ไปเตะ ฟุตบอล ยู ซี แอล ครับมีประเด็นไหนที่ต้องพูดถึงบ้างครับข้อแรกเลย จิตวิทยาความมั่นใจมาเต็มก่อนเกมนัดสุดท้ายครับ ย้อนกลับไปเมื่อสักสิบกว่าวันที่แล้ว ก่อนศึกแดงเดือดครับลิเวอร์พูลแทบจะไม่ได้ตั้งความหวังในการที่จะไปเตะฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่มากมายขนาดนี้เพราะว่าณเวลานั้นก่อนเกมเจอกับแมนยู สถานการณ์ของลิเวอร์พูล ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของตัวเองครับมันยังต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจต้องขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งพลาดให้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเชลซีกับเลสเตอร์โอ้โหขยับค่อนข้างมีช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลเหมือนกัน คือลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องชนะและยืมจมูกคนอื่นหายใจด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าเชลซีพลาดแพ้อาร์เซนอลครับลิเวอร์พูลไปชนะแมนยูเลสเตอร์เชลซีตัดกันเองเป็นเชลซีที่ชนะไปได้เท่ากับว่าสถานการณ์ตรงนี้ครับลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์อาจจะต้องวัดกันที่ประตูได้เสีย แต่ตอนนี้ประตูได้เสียของลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับหงส์บวกยี่สิบสี่ จิ้งจอกบวกยี่สิบ ซึ่งก็ต้องชม ประตูของบ๊อบบี้ฟิมิโนประตูของเนสฟิลิปประตูปิดท้ายของอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลนทำให้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าเลสเตอร์และที่น่าสนใจครับฟอร์มกำลังดีวันดีคืน อยู่ในช่วงเวลาที่เข้าได้เข้าเข็มมาถูกเวลา ถูกจังหวะจริงๆก่อนหน้านั้นครับ ลิเวอร์พูลไม่เคยชนะ ติดต่อกันสี่เกมรวดเลย มีชนะสองและสะดุดเสมอมีชนะสองและสะดุดแพ้แต่นี่คือการชนะสี่เกมติดต่อกันชนะเซาท์แมนยู เวสต์บอม และเบอร์ลี่นี่คือครั้งแรก ของฤดูกาลนี้ครับเห็นไหมครับ มาช่วงเวลาที่สำคัญพอดิบพอดีเลยครับ ข้อที่สองครับ ประเด็นที่สองของเราคือน้องแนทน่ารักมากเอาไปเลยครับรางวัล Man of the Match
รางวัลผู้ชายแห่งแมตช์คงต้องยกให้กับเนสฟิลิปเซนเตอร์แบ็กของทางด้านลิเวอร์พูลครับเพราะว่ามีส่วนกับการได้ประตูและมีส่วนสำคัญมากกับการป้องกันประตู ประตูที่ได้ครับเป็นลูก สองศูนย์ ลูกที่ทำให้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนมีอาการผ่อนคลายมากขึ้น relax มากขึ้นเลยนะครับเขา take ตัวขึ้นโหม่งเหนือแนวรับของเบอร์ลี่ทุกคนครับแล้วก็ทิ่มหัวเข้าไปส่งบอลไปที่ ก้นตาข่ายได้สำเร็จครับส่วนการเซฟประตูที่ไม่ให้ลิเวอร์พูลเสียประตูเนี่ย เป็นการโหม่ง ในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับ ตรงเส้นประตูพอดีเพราะว่าตรงนั้นถ้าหากปล่อยให้เบอร์ลี่ได้ประตูก็จะเป็นลูกที่เบอร์ลี่ตีไข่แตกแล้วไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองและหลังจากนั้นอาจจะมีเหนื่อยก็ได้แต่เนสฟิลิปใช้ปฏิกิริยาตอบสนอง แล้วก็โหม่งเคลียร์ได้สำเร็จเท่านั้นไม่พอนะครับเราได้เห็นว่าเนสฟิลิปยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ ฟอร์มดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากและไม่แน่ครับอาจจะทำให้เจนคล็อปกับทีมงานเลือกที่จะไม่เซ็นโอซานคาบักเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีของดีอยู่ในมือครับนั่นคือเนสฟิลิปนั่นเอง ผมเชื่อว่าฟอร์มการเล่นของเนสฟิลิปน่าจะทำให้เดอะค็อปรักเขามากขึ้นเพราะว่านักเตะคนนี้เริ่มต้นจากติดลบเลย ขยับมาศูนย์แล้วค่อยๆบวกมาเรื่อยๆก่อนที่ชนะใจเดอะค็อปทุกหัวระแหงได้สำเร็จ ข้อที่สามครับประเด็นที่สามของเราคือ แดนกลางคนสำคัญหัวใจยกนิ้วให้กับเตียโกอากันตาราเตียโกครับ คลาสบอลของเขายอดเยี่ยมมากไร้ที่ติ หาจุดลบแทบไม่เจอ เกมเมื่อคืนนี้กับเบอร์ลี่เตียโก้คุมจังหวะเกมได้ดีเหลือเกินครับ เขามีการให้บอลง่ายแทบทุกจังหวะและทุกจังหวะให้บอลง่ายไม่พอมันแม่นยำด้วย เพื่อเล่นต่อได้แบบทันทีไม่ต้องไปตกแต่งอะไรให้เสียเวลาเซนส์การจ่ายบอลของเขาโคตรเนียนครับ อย่างเช่นจังหวะการเล่นชิ่ง หนึ่งสอง กับโมซาร่าลูกนั้นเห็นไหมครับแล้วก็หลุดเข้าไปและยิงหลุดเสาไปแค่นิดเดียวเท่านั้นมันคือเรื่องของเซนส์ล้วนๆครับไม่บ่อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นลูกลักษณะแบบนี้จาก กองกลางของลิเวอร์พูลแต่เตียโก้ทำได้ เท่านั้นไม่พอนะครับประโยชน์ของเขามันยังมากกว่านั้นครับ การให้บอลในแนวลึกด้านกว้างข้ามแนวรับเนี่ย ลูกลักษณะแบบนี้ เตียโก้ทำได้ดีมาก แม่นยำแน่นอน และมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าคลาสบอล ตอนแรกเนี่ย หลายๆคนคงจะมีเสียงวิจารณ์ว่าโอ้โหทำไมเล่นแล้วดูไม่รู้สึกเหมือนตอนที่เล่นอย่างยอดเยี่ยมกับทางด้านของบาเยิร์นเลย แต่อย่าลืมครับเตียโก้เพิ่งมา ค่อยๆปรับตัวจนกระทั่งเขาเจอจุดที่ลงตัวมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นจนทุกวันนี้ เตียโก้กลายเป็นแข้ง world class ของลิเวอร์พูลไปแล้วครับดังนั้นซีซั่นหน้าถ้าจีนี่วารูไม่อยู่ไม่ใช่เรื่องกังวลแต่อย่างใด เตียโก้ฟาบินโยเฮนโดสามประสานนี้น่าจะเป็นสามประสานที่ กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวที่สุด อีกชุดหนึ่งเลยครับของเวทีพรีเมียร์ลีก ข้อที่สี่ครับ บวกไปแล้วใช่ไหม ดูในแง่ลบกันบ้างนะครับแดนหน้าของลิเวอร์พูลยังคงใช้โอกาสเปลืองเกินไป ตลอดทั้งเกมครับลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่หกสิบต่อสี่สิบ ได้โอกาสยิงทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ แต่ยี่สิบ ครั้งนี้ลิเวอร์พูลยิงตรงกรอบเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นสามครั้งเท่านั้นครับถือว่าน่าตกใจเหมือนกันแต่ยังดีที่ว่าสามครั้งนั้นเปลี่ยนโอกาสเป็นสามประตูสำคัญ ส่วนเบอร์ลี่ครับมีโอกาสยิงทั้งหมดสิบครั้ง ตรงกรอบสี่ครั้งมากกว่าลิเวอร์พูลเลยฮะแต่ไม่เป็นประตู ครึ่งแรกครับจบแบบอึดอัดใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยโดยเฉพาะในช่วงแรกๆเลยสิบนาทีแรกทั้งซาร่ามาเน่ได้ยิงจะจะเน่งๆในกรอบเขตโทษแต่ไม่เป็นประตู มีจังหวะ big chance อย่าง ลูกของมาเน่ระยะ สองสาม หลาครับหรือว่าจะเป็นเทรนท์ที่จ่ายให้กับบ๊อบบี้ฟีมิโนเตียโก้ยิงแค่ หกเจ็ด หลาออกเองหรือจะเป็นซาร่าครับที่ยิงในกรอบเขตโทษแล้วมันข้ามคานนั่นคือโอกาสที่ดีของลิเวอร์พูลแต่ทำไม่ได้ยังดีที่ว่าได้ประตูนำในช่วงครึ่งเวลาแรก ซึ่งก็ต้องชมการขึ้นเกมของมาเน่ร็อบโบมาถึงบ๊อบบี้ฟีมิโน แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเมื่อนายประตูของเบอร์ลี่ไม่ใช่นิกโป๊ปมันก็เลยทำให้ความเหนียวหนึบหายไป ข้อที่ห้าครับ ปัญหาเรื่องของลูกโด่งและการเก็บจังหวะสองยังคงทำไม่ดีนี่คือการบ้าน อีกชิ้นหนึ่งเลยของเจอร์เกนคล็อป ลูกโด่งของเบอร์ลี่สามารถเล่นงานกองหลังของลิเวอร์พูลได้นะครับการเปิดบอลยาวข้ามหัวเซนเตอร์พวกเขาทำได้ดีมากครับเนสฟิลิปกับลิสวิลเลียมยังอ่านเกมไม่ค่อยเนียนครับ ยืนตำแหน่งยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ลิสเนี่ยมีปัญหาเยอะกว่าเนสฟิลิปครับเพราะว่าปล่อยบอลข้ามหัวตัวเองค่อนข้างบ่อยมากแล้วก็เกือบเสียประตูด้วยนะครับดีที่ว่าคริสวูด ยิงไม่ดีเองครับ เท่านั้นไม่พอนะครับในเวลาที่อลิซงเบเกอร์ต้องการจะบิวอัพจากแดนหลังกับคู่เซนเตอร์เนี่ย เวลาที่เบอร์ลี่เขา pressing ใส่เข้ามาเนี่ยเราจะได้เห็นได้ว่าเฮ้ยมันมีอาการลนลานอยู่นะสำหรับคู่เซนเตอร์ครับเรียกได้ว่าเป็นการบิวอัพจากด้านหลังเนี่ยทำไม่ดีพอเหมือนกับตอนที่มีฟานไดโจโกเมสมาติดนั่นคือสิ่งที่ต้องปรับปรุงกันต่อไป ขณะเดียวกันครับการเก็บบอลสองของลิเวอร์พูลยังทำได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าการเก็บบอลสองจังหวะมงเก็บตกจังหวะเคลียร์ทิ้งและเก็บตกต้องบอกว่าเบอร์ลี่ทำได้ดีกว่าครับแต่ว่า เรื่องของคุณภาพเราก็เห็นเห็นอยู่ว่าเบอร์ลี่มันก็ได้แค่นี้ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าเกมนี้จะมีทั้งแง่บวกแง่ลบแต่สิ่งสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลนาทีนี้คือสามคะแนน แล้วพวกคุณก็ได้สามคะแนนที่ล้ำค่าด้วยนะครับดังนั้นลุ้นกันต่อในเกมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวดูว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างแต่นาทีนี้ลิเวอร์พูลกุมชะตาตัวเองอยู่ในมือมากกว่าเลสเตอร์แล้วนะครับ ขยับจากลิเวอร์พูลครับมาดูในเรื่องของสเปอร์กันบ้างนะครับสเปอร์ต้อนรับแฟนบอลไม่สวยเลยครับแม้ว่าจะมีแฟนบอลเข้ามาอยู่สนามครับแต่ว่าแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสองทั้งทั้งที่นำไปก่อนจากสตีเวนเบิร์กไวกับแต่มีความผิดพลาดในเรื่องของแนวรับซิโก้เรกิลอน ดันทำเข้าประตูเองแบบสุดสวยเลย อ้าปากค้างเลยครับสำหรับแฟนบอลไก่เดือยทองและรวมไปถึงยังพลาดง่ายๆครับจ่ายบอลผิดเพี้ยนแล้วก็ทำให้โอลิวัสกินหลุดเข้าไปยิงประตูที่ สองหนึ่ง ครับนั่นทำให้สเปอร์โดนคาบ้านรั้งอันดับที่เจ็ดอยู่ในขณะนี้ ห้าสิบเก้าแต้มเท่าเดิมครับนำหน้าเหนือเอเวอร์ตัน ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า นำหน้าเหนืออาร์เซนอลอันดับที่เก้าอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นและพวกเขาตามหลังเวสต์แฮมที่ล่าสุดพลิกสถานการณ์เอาชนะแบ็กกีไปได้อยู่สามคะแนนแต่สเปอร์ มีผลต่างประตูได้เสียดูดีกว่าเยอะครับหลังจากจบเกมที่แพ้วิลล่าครับเท่ากับว่าสเปอร์ยังไม่ได้การันตีในการไปเตะฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับต้องลุ้นนัดสุดท้ายแล้วเจอกับเลสเตอร์ด้วยเลสเตอร์ต้องการสามคะแนนครับสำหรับการไปเตะฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ดังนั้นมีโอกาสนะครับที่สเปอร์จะจบฤดูกาลแบบเศร้าๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสเปอร์เนี่ยห่อเหี่ยวมากดูหมดแรงไร้ก๊อกสองก๊อกสามไม่มีพลังฮึดพิเศษใดๆเลย แล้วพอจบเกมเราสังเกตได้เลยนะครับว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยดีละ หลังจากจบเกมแฮร์รี่เคนครับ เดินวนรอบสนามเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดอาจจะไม่ได้อยู่ในสนามครับแต่รับรู้ถึงการ support จากแฟนบอลเหมือนกัน แฮร์รี่เคนเดินไปปรบมือแบบนี้กับสาวกยิตอาร์มี่ที่เข้ามาดูเกมในสนามครั้งแรกในรอบ สิบสี่ เดือนนะครับแต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือสีหน้าและแววตาของเขามันเศร้ามากครับ คล้ายกับมีน้ำตาออกมาจากเบ้าเลย คือสีหน้าแบบเรียบเฉยเศร้าๆดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่ มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆนะครับที่มีการปรบมือและยิ้มแย้มโบกมือ bye bye คือแน่นอนครับแววตาแบบนี้มันผิดหวังในเรื่องของผลการแข่งขันครับโอกาสที่สเปอร์จะไม่ได้ไปเตะยูโรปาลีกมันมีนะครับ เพราะว่าอันดับห้าเนี่ยมันหนีไม่พ้นพวกเชลซีลิเวอร์พูลเลสเตอร์อยู่แล้ว ส่วนอันดับหกครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นเวสต์แฮมแล้วถ้าอันดับเจ็ดเนี่ย ก็ได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ แล้วอันดับแปดจะไม่ได้ไปนะ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ที่จะจบด้วยการแบบเศร้าๆด้วยการที่ถูกอาร์เซนอลแซงหน้าขึ้นไปอีก แล้วลองคิดดูนะครับถ้าคุณไม่ได้อะไรเลยแชมป์ก็ไม่ได้ท็อปโฟร์ก็ไม่ได้ไปยูโรปาลีกก็ไม่ได้ไปและสุดท้ายแล้วมาโดนอริตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลแซงหน้าในวันสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากครับ ดังนั้นต้องรอลุ้นสถานการณ์ของสเปอร์ด้วยและรวมไปถึง แฮร์รี่เคนครับ ว่าเขา จะย้ายไปไหนหรือ ดานิเอล เลวีมีไม้เด็ดใดๆในการรั้งตัวแฮร์รี่เคนให้อยู่กับทีมต่ออย่างน้อยๆอีกหนึ่งซีซั่นแต่บอกเลยครับว่าโอกาสนี้ มันน้อยมากนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาครับ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ครับรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจสัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วมันมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันร้องเธอมีเธอข้างข้าง
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life. ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน